มาแล้ว จับ โอ้ใหญ่อยู่ มาตักให้ไหม
ไปพี่น้อง ยามบิดน้ำเศร้าครับ บัวบัวบัวมันหลัก ไปหลักเนาะ
เฮ้ย สายสายไปเลยอะสายเป็นงูเลย ปลา ปลาอะไรเนาะ
มันขึ้นเน็ต พยายาม แต่ปลาขาวหน่อย
สายแบบโยกไปโยกมา ช่วงกลางกลาง
ปลาไม่ค่อยกินจัดเป็นไหนกันเลย วันนี้สิเก็บเบ็ดไปลงหมองไหมครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งปลากัน เก็บที่หลัง ช่วงกลาง
มื้อนี้คือสิมานตัวเดียวแล้ววะ อันเดียวนี่แหละ ปลาอย่างเนาะมาลุ้นกันจ้า ปลาบ่ค่อยขึ้นหรอมันไปอยู่ไสบุ
ล่มกันแล้วมั้ง
ขึ้นอยู่แต่มันบ่ขึ้นหลายเนาะบ่ขึ้นจัดพุ่นน่ะ
เบา อืมจับจับ รู้จักกลัวไหม รู้จักเบ็ดเลย
<laughs> เอ๊ะแต่ลูกเหยื่อก็หายนะ
จะปลาอีกปลาน้อยกิน ขึ้นดีแล้ว ให้ นะคนนี้ก็ใส่
เขาเรียกเราว่าพี่พี่เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
วีแล้ววีแล้ววีแล้ว เห็นบ่ในกล่องอ่ะ มันเสาอยู่เนาะ เฮ้ยใครจะไปเข้าใจว่าเฮ้ยอะไร
จบไปแล้วหนักหน่วงตัวนี้
ไซส์ห้าได้ไหมไซส์ห้าเถอะขอไซส์ห้าสักตัวเหอะจะเก็บเบ็ดแล้ว หรือปลาขึ้นไม่เฉยวะ จมมาแล้วขึ้นมาแล้วจับ โอ้ใหญ่อยู่ มาตักให้ไหม ใหญ่อยู่นะ ไซส์สี่ได้ โห ตามหามานานไซส์ใหญ่ เต็มปากเต็มคำ โห trophy ของเรา
คิด ยังอยู่นี่ สี่โล
หืม ซีได้ปะ
ใช่ ผมน่าจะดูไม่มี ใส่ไงอยู่ตัวนี้ โอ้ มันหาโลตัวเนี่ย้
โอ อยากอ้วนเลย
มันเป็นหาโลคนนั้น คุณน่าจะได้หา
ง่ายมาก พูดถึงไซส์ใหญ่มาเลยอ่ะ นั่นน่ะ อ๋อมันลูกปลาเหรอ ปลา
น่าจะใส่หาได้อยู่
ว้า
โอ้ยใหญ่เลย
ว โอ้เอามือเทียบดิใหญ่มาก
โอ้โหใส่หาได้อยู่ตัวนี้ ไป
แต่มองไม่ค่อยเห็น ย้อนแสงแสงอยู่ข้างหลัง
ใส่หาได้อยู่ใส่หาได้อยู่ตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ จะไปสั่งอยู่บ้านไปเบิ่ง เอฟ
แนมเห็นว่ามืดตึ๊บ
ไป ต่อ จังมาเก็บ ตัวเดียวพอหรอ ตายนี่ใช่ไหมนี่เอาเลย หนึ่งคลิป